ส่วนอันนี้ค่ะเพื่อนๆตัวอะไรเอ่ย ปากมันเหมือนกับว่ามันจะเชิดอยู่ข้างบนนะคะเพื่อนๆ เห็นแล้วค่ะ อันนี้ไม่ใช่หมวกจีนนะคะ <laughs> เหมือนหมวกชาวจีน แต่พอดูห่างๆนะคะเพื่อนๆ แล้วจะเห็นค่ะว่า อะไรเอ่ย นกค่ะ ใช่ไหมคะ นกหรือเป็ด เออ มันเหมือนเป็ดค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็ดค่ะ เป็ด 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 กักกัก เป็ดบินได้ อันนี้เป็ดบินได้ค่ะ เป็ดต่างประเทศบินได้ เป็ดเมืองไทยบินไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ ตัวใหญ่เนาะ ตามันเหมือน มันเหมือนหมวก <laughs> หมวกชาวจีนเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกนกค่ะ กำลังจะบินค่ะตอนนี้ เตรียมท่าจะบินแล้วค่ะ เจอกันกลางอากาศค่ะ ไหนป้าป้ามาม่าอยู่ไหน อยู่นี่จ้า แม่อยู่นี่จ้า ยืนหันหลังให้กันแล้วจะหากันเจอได้ยังไงจ้า แม่กับลูกกำลังกำลังหากัน ต้องหันหน้าเข้าหากันสิจ้า